แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรุ่งนี้แล้วนะคะ สิบห้า มีนาคม เปิดรับลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และยืนยันตัวตนสำเร็จภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดอัปเดตโดยนายพรชัยธีระเวช โฆษกกระทรวงการคลังนะคะ ได้อัปเดตความคืบหน้าการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลในวันที่ สิบสี่ มีนาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกา มีผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ จำนวนทั้งสิ้น แปดล้านสี่แสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ราย สำหรับจำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะคะ ข้อมูลในวันที่ สิบสี่ มีนาคม เวลา สิบสี่ นาฬิกาจำนวน เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย อย่าลืมนะคะ สามารถขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติได้สองช่องทาง ก็คือสามารถอุทธรณ์ได้ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และอุทธรณ์ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้งเจ็ดหน่วย ก็จะมีธนาคารออมสินกรุงไทยธกส สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะ โฆษกกระทรวงการคลังได้อัปเดตสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จภายในภายใต้โครงการปี หกห้า นะคะ ที่ประสงค์จะรับสิทธิมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาตามมาตรการบรรเทานะคะท่านจะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคน และต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขสวัสดิการของมาตรการบรรเทาที่กำหนดให้สวัสดิการแบบ หนึ่ง ครัวเรือนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง รหัสประจำบ้าน ซึ่งสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าได้เพียงผู้ให้บริการหนึ่งหน่วยงาน เช่นเดียวกันกับค่าน้ำประปาที่สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าบริการได้เพียงผู้ให้บริการหนึ่งหน่วย ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป กับหน่วยงานผู้ให้บริการที่ผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนครหลวงนะคะ รวมทั้งรับสิทธิ์ค่าน้ำประปาทั้งการประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคแอดจะใส่รายละเอียดและลิงก์กดเข้าไปลงทะเบียนไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะทั้งนี้นะคะหากลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับกฟน.หรือกฟผ.สำเร็จภายในวันที่ แปด เมษายนนะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือลงทะเบียนกับกรท.สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบ เมษายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาและหรือลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำประปากับกปน.หรือกปภ.สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะได้รับสิทธิ์เดือนแรกคือใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนเมษายนนะคะสำหรับผู้ใช้สิทธิตามมาตรการบรรเทาให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี หกสิบ และปี หกสิบเอ็ด จะสามารถใช้สิทธิ์ในรอบใบแจ้งหนี้ค่าบริการเดือนมีนาคม เป็นเดือนสุดท้ายนะคะ โดยสามารถนำใบแจ้งหนี้ค่าบริการที่ค้างชำระในช่วงที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการบรรเทาไปชำระเพื่อขอรับเงินสนับสนุนได้จนถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะและทั้งนี้นะคะโฆษกกระทรวงการคลังได้แจ้งเพิ่มเติมว่าในเดือนมีนาคมผู้ลงทะเบียนสามารถขอตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติและขออุทธรณ์ได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดในวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มตั้งแต่เสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ทั้งนี้ก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส ได้ทุกวันรวมทั้งเสาร์และอาทิตย์โดยสาขาทั่วไปตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาและสาขาในห้างสรรพสินค้านะคะทุกคนตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาและสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ welfare ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช พรุ่งนี้แล้วนะคะเตรียมลงทะเบียนรับสิทธิ์ส่วนลดค่าไฟฟ้าและค่าน้ำเริ่มลงทะเบียน สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก